ถ้าเรามีเราอยากจะให้กับคนที่เขาสู้ชีวิตแบบเราด้วยเอาง่ายๆประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบเยอะมากแต่เขาแค่ต่อยอดไม่เป็นอินดีคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation, ดีไซน์และเอ็ a i เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลเอ็นเตอร์รส์ครับโดยกลุ่ทางการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสำคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกรกรวมถึงพันธมิตรที่สําคัญทา,ทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประกอบ สำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับธุรกิจขายตรงมันไม่ได้ยากนะการที่เราฟังคนข้างนอกพูดมากว่าเอมันไม่ดีมันสีดามันสีเทามันโกงนะมันอยู่ที่ว่าคนที่เขามาบอกคุณเขานําธุรกิจที่ดีมาให้คุณหรือเปล่าแล้วมันทําให้เด็กคนหนึ่งลืมตาอ้าปากได้จากธุรกิจขายตรง แต่ถ้าผมจะไปทําธุรกิจที่เป็นขายเสื้อผ้าทํำร้านอาหารถามว่าลืมปาอาดปากได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ถามว่าเงินคุนมีไหมอยาอา่างเขาเราไม่มีครั้งแรกที่ทําก็6,000บาทจนสูงสุดที่ได้รับเลยก็หลายล้านบาทเพราะฉะนั้นเรื่องเงินนี่ผมว่าผมการันตีได้เลยว่ามันได้เงินเยอะมากมันอยู่ที่ว่าเราเราทำเราใช้แล้วเราฉลาดพอหรือเปล่าที่จะเก็บมันนะฮะถ้าทํางานประจําจริงๆเราจะได้อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าผมว่าเงินการยอมรับ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอิสรภาพที่ได้รับทั้งหมดมันรวมให้ผมค่อนข้างประทับใจในงานงานเครือข่ายแบบนี้ครับชีวิตอ่ะมันอยู่ที่เราครับบางคนบอกอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่อยู่ที่ดวงดาวอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่ที่พระเป็นเจ้าอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผมผมคิดว่าชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วน่าจะอยู่ที่เรา น่าจะอยู่ที่เราที่เราเป็นกระทำไม่ว่า,าจะเกิดมาจากแบบไหนอะไรงไงก็ตามแต่มันอยู่ที่เราเป็นคนรับครับเป็นอนนี้แรกคุณครับขอบคุณมากครับ